สวัสดีครับ ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Seven Knights และผมพี่เซมนะครับวันนี้จะเป็นวันพฤหัสนะครับก็จะมีการอัปเดตใหม่นะเป็นอัปเดตครั้งใหญ่เลยนะครับ มีการปลุกพลังกลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่1นะครับนำโดยเซอินปลุกพลังและซีปลุกพลังนะครับโดยรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเลยนะครับ ครับเริ่มด้วยที่เซอินก่อนครับเซอินจะมีการปลุกพลังที่300นะครับตรงนี้เนาะ หิน300นะครับที่อีกวันหนึ่งนะครับจะได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันข้างในที่ตัวของมันเลยนะครับตรงนี้นะครับ ครับก็เริ่มด้วยที่ตัวเซอินนะครับตัวนี้มีชื่อว่าระบำดาบศาสตร์มืดนะครับเซอินนะครับมีเลเวลที่ถึง46เลยทีเดียวนะครับสามารถบวก10ได้ด้วยนะครับโห ความเร็วโจมตีและป้องกันแรงมากนะครับถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับ เรามาเริ่มกันที่ skill ต่อเนื่องก่อนละกันนะตัวนี้นะครับอำนาจพลังปีศาจนะครับเพิ่มโอกาส crit สูงมากให้กับตัวเองนะครับและต้านทานเวท4 turn นะครับตัวนี้เมื่อกี้ถ้าพี่จำไม่ผิดนะมันจะบอกว่าใช้ในถ้ำมังกรนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามันจะมีตรงไหนวะ อ๋ออยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปนะโอเค skill นะครับของซีจะมี skill เดียวนะครับอันนี้จะใกล้เคียงกับ skill เดิมแล้วก็คือ สร้างโอกาสทางกายภาพ 300% แก่ศัตรู1ตัวนะครับและมีโอกาสสร้างความเสียหายเพิ่มอีก 500% นะครับในอัตราที่ต่ำนะครับตัวนี้เป็น skill เป้าเดี่ยวที่ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ และมี skill ปลุกพลังนะครับตัวนี้ ดูดพลังของปีศาจแล้วต่อสู้นาน4 turn skill โจมตีแรงขึ้น <laughs> อ่านแล้วงงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ด้วยกันนะครับ option dungeon ถ้ำมังกรนะครับถ้าตีในถ้ำมังกรนะจะทำให้ค่าความเสียหาย critical ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเพิ่มขึ้น 200% นะครับ ว้าวเลยทีเดียวนะ ดูดพลังของปีศาจและต่อสู้นาน4 turn นะครับพี่งงนะครับเอาไปว่าใช้แล้วตีแรงขึ้นนะโอเคนะอันนี้นะครับ option โหมดถ้ำมังกรนี้จะทำให้ crit แรงขึ้นอีก 200% นะครับจะคล้ายๆกับของสลิปเปอร์เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ เป็นของเซอินนะครับ ทำให้ crit แรง 200% สลิปเปอร์นี่น่าจะ 300 หรือ 500 นะจำไม่ได้เหมือนกันนะ โอเคนะครับ item แนะนำนะครับแนะนำเป็นเร็วเลยฮะก็น่าจะต้องใช้เร็วคู่นะครับหรือไม่ก็เป็นเร็วจุดอ่อนนะตัวนี้นะครับแต่ว่าใช้เร็วคู่ดีกว่านะ จุดอ่อนนี้มันไม่ต้องก็ได้มั้งถ้าตีมังกรนี่มันไงมันก็โดนอยู่แล้วแหละนะ โอเคนะครับส่วนเกราะนะครับก็ใช้โต้นะครับก็น่าจะเป็นเร็วๆโต้ๆนะโดยที่มี ประดับนะครับเป็น damage นะครับ เกมใส่โต้ ปริมาณค่าความเสียหายนะครับและ damage สูงขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะทดสอบนะครับตามนั้นเลยนะ โอเคนะครับก็ไปดู skill กันก่อนแล้วกันนะครับ skill ตัวอย่างนะครับ เดิมด้วยท่าโจมตีปกตินะครับเป็นท่าเดิมๆเนาะ critical นะครับก็เดิมๆนะครับ skill ผู้สังหารนะครับเปรี้ยงนะครับ เหมือนเงาจะเปลี่ยนนะ <laughs> เงาจะเปลี่ยนนะครับตัวนี้ อุ้ยเปิดกดซ้ำนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเราดูที่ตัว นี่นะครับ skill Awake นะครับร่องรอยปีศาจนะครับดูดพลังนะครับทำให้โจมตีแรงขึ้นนะครับและคริจะสูงขึ้นนะครับที่จะแรงขึ้นเมื่อตีกับมังกรนะโอ้โหหน้าทางจะช็อตเดียวตายนะครับโดยไม่ต้องมีอาวุธ World Boss เลยนะตรงนี้นะครับ โอเคก็เซอินก็จบแล้วล่ะนะ ครับต่อไปเป็นซีกนะครับซีก Awake นะครับชื่อว่าดาบครักสังหารนะตัวนี้ใช้หิน Awake ในการ ทำอยู่ที่300นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเราไปดูกันข้างในนะมีตรงนี้นะครับเป็นสงครามชิงปราสาทนะครับโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะ ไม่รู้จะไปแทนใครเหมือนกันนะสงครามชิงปราสาทนะครับตรงนี้ ต้องดูอีกทีนะครับว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับซิกนะครับซิก Awake หรือว่าดาบคลั่งสังหารนะครับตรงนี้เป็นสายสมดุลเนาะที่มีเลเวลถึง46เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ ไม่ได้กดทิ้งไว้นะครับโหเลือดสูงมากนะแต่พลังโจมตีต่ำกว่าเซอินค่อนข้างเยอะทีเดียวผมเร็วก็น้อยกว่านะครับ เราไปดูกันที่ skill ต่อเนื่องกันก่อนนะครับตรงนี้ มอบ buff ที่ต้านทานหมดสติให้กับอัศวินในทีมนาน6 turn นะครับอันนี้เหมือนเดิมเนาะแต่ว่ามี option โหมดชิงปราสาทนะครับเมื่อโจมตีปกตินะครับจะลด cooldown skill ให้กับอัศวินในทีมทั้งหมด15 วินาทีนะครับอ๋อ โอเคจะเป็น buff คล้ายๆกับหลี่จิ้งเนาะตัวนี้นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่นานจริงหรือเปล่านะตัวซีกนะครับก็น่าจะต้องเน้นโต้นะตัวนี้นะครับตัวซีกได้เป็นโต้สูงที่สุดนะ ตำแหน่งยืนก็น่าจะเป็นตำแหน่งยืนเดียวกับ S นะครับตรงนี้ โอเคต่อไป skill ล่างนะครับนี่เป็น skill เดียวกับ S เลยครับอ๋อมีนี่ปรับใหม่ด้วยนะตัวนี้นะครับสร้างความเสียหาย 230% แก่ศัตรู1ตัวนะครับทำให้เป้าหมายได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 80% นะ3 turn อันนี้เพิ่มขึ้น1 turn นะครับและขจัด buff ด้วยนะครับอันนี้ก็เพิ่มขึ้นนะครับเป็นอันที่ปรับเพิ่มนะ ต่อไปนะครับอันนี้ 600% นะครับแก่ศัตรู1ตัวและเป็น cri นะครับปรับเพิ่มตรง cri นะครับโอ้โหแรงเลยทีเดียวนะท่านี้นะ ส่วนไปเป็น skill ปลุกพลังนะครับดาบบ้าคลั่งนะครับสร้างความเสียหาย 1,000% แก่ศัตรู1ตัวโดยไม่สนพลังป้องกันและเป็น cri ด้วยนะ cri 100% 1,000% นะ ต่อไปนะครับ เป็น option สำหรับชิงปราสาทเนาะทำให้ค่าความเสียหายโจมตีพื้นฐานของอัศวินในทีม 6% นะครับ โจมตีพื้นฐานนะ น่าสนใจนะครับตัวนี้นะ แต่ว่าน่าจะทับกับพวกที่เป็น buff เพิ่มนะอย่างพวกคาม่ากับเดลโลนนะตัวนี้นะครับ 4 turn เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่ทับกับที่เป็นกายภาพเนาะ โอเคนะครับ ใช้ทับกับเวทน่าจะไม่ทับนะน่าจะทับพวกเป็นเดลโลนกับ ที่เป็น คาม่าเนาะโหเป็นตัว boost หนักเลยทีเดียวนะแต่ว่าไม่ลดเกราะฝั่งตรงข้ามนะครับ จะว่าทับกับ S เท่าไหร่มันก็ไม่ค่อยทับนะ ถ้าเอาตัวลดเกราะมาอ๋อมันไม่ทับกับที่เป็น ราเชลเนาะ โอเคนะครับต่อไปเป็น item แนะนำนะครับก็อัด cri เลยนะครับอัด cri กันเลยทีเดียวนะ อัตรา cri นะครับ เดี๋ยวนะขอดูแป๊บหนึ่งนะ จำเป็นจริงๆเหรอ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเป็นพี่ๆคงใส่เร็วนะ เพราะว่า skill มันเป็น cri อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับอันนี้แนะนำเป็น cri นะครับถ้าเป็นพี่ก็ใช้น่าจะเป็นเร็วคู่นะหรือไม่ก็ cri และเร็วนะครับ ส่วนเกราะนะครับใช้เลือดนะครับก็เป็นเลือดคู่เท่าที่จะหาได้เลยนะครับเพราะว่าตัวมันไม่มี buff ในการลด damage นะแต่ว่าแล้วก็ไม่มี buff อมตะด้วยนะครับ เนื้อล้วนๆนะครับตอนนี้อัดเลือดอย่างเดียวเลยนะโอเคนะครับ ประดับนะครับใช้ damage cri นะครับแน่นอนนะครับเพราะตีเป็น cri นะครับก็ควรใช้ประดับ cri นะครับต่อไปก็ใช้ gem ที่เป็นโต้นะครับ พูดถึงโต้นี้น่าจะเป็นเกราะน่าจะเป็นเลือดโต้นะเพราะว่ามันควรจะเป็นโต้มากที่สุดนะครับหรือไม่ก็ต้องไปลดตัวอื่นให้ไม่มีโต้เลยนะเพื่อให้ตัวซิกโต้ที่สูงที่สุดนะครับ โอเคมีโต้นะครับปริมาณความเสียหายและ damage cri นะครับก็ใกล้เคียงกับไซอินเลยเนาะเมื่อกี้นะครับแต่ว่าตัว เสื้อนี้ต้อง test กันอีกทีนะแต่ว่าต้องให้โต้เยอะที่สุดนะครับซิกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู skill กันนะครับกับ skill ตัวอย่างตัวนี้นะครับ เริ่มต้นที่ปกติครับไม่มีอะไรนะครับ critical นะครับก็เหมือนเดิมนะครับต่อไป skill ทำลายให้10นะครับตัวนี้ โอ้โห เหมือนท่าชาร์จจะสวยกว่าเดิมนะครับต่อไปต่อ skill ปลดผนึกนะครับ เรียกดาบขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วฟาดลงไปนะครับเปี้ยงเหมือนเดิมนะครับแค่ดาบเปลี่ยนไปนะ <laughs> ต่อไป skill awake นะครับบ้าคลั่งนะครับ คือ ไอ้เหี้ยเคโคตรเท่ โอ้โห skill บ้าคลั่งนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับ ไซอินและซีกนะครับก็หวังว่าจะถูกใจพี่ๆน้องๆทั่วไปนะครับ ก็รอทำ awake เลยนะมา2ตัวแล้วปวดหัวเลยไม่รู้จะหาหิน awake จากที่ไหนนะครับ โอ้โหมันฟาร์มไม่ได้นะไอหิน awake เนี่ยเขาคงต้องเลือกทำตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะครับพี่คงจะทำไซอินก่อนวันพรุ่งนี้นะครับแล้วเราไปทดสอบที่ถ้ำมังกรกันนะไซอินจะโหดจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวเบาๆนะครับของไซอินและซีนะครับตัวนี้มันจะมี ตัวที่ผมไม่ได้พูดไปนะตอนแรกนะครับ ก็คือมีกิจกรรมด้วยนะครับ นี่เป็นกิจกรรมของการปลุกพลังเซอินและซีกนะครับ ก็ถ้าสามารถปลุกพลังได้สำเร็จนะครับ ก็จะได้อัศวิน6ดาว1ใบฟรีทันทีนะครับ หลังจาก อัปเดตครั้งนี้เนาะอ๋อหลังจากโอ้นู่นเลย 26 เมษาเลยนะ นานเลยทีเดียวนะก่อนจะได้นะครับ ก็ถ้าปลุกได้2ตัวนะครับ ก็จะได้2ใบนะครับ แต่ว่าคงยากเหลือเกินนะ2ตัวนะ ถ้าไม่เอาเงินฟาดนะครับ ก็มีเวลาให้อ๋อนี่นะครับ ก็ถ้าสามารถทำได้ในอาทิตย์นี้เนาะก็จะได้วันที่ 13 นะครับทำได้ในอาทิตย์หน้าก็ได้วันที่ 20 นะครับ และอาทิตย์นู้นได้ 27 นะครับ และอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ก็ถ้าทำตัว quest กิจกรรมที่อยู่ทางขวานะครับ ตรงนี้ก็จะมี ถ้ำมังกร 3 ครั้งนะครับ ก็จะได้เซอิน6ดาวนะครับ ชิงปราสาท2ครั้งนะครับ ได้ซีก6ดาวนะครับผจญภัยนะครับ ได้ใบเลือก Seven Knights นะครับ arena ได้ใบเลือก Seven Knights สงครามบอสได้ใบเลือก เทือดนะครับ เช็คชื่อได้อัศวินนะครับ dungeon พิเศษอัศวิน5ดาว และรายวันอีก4ดาวนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีอะไรนะ ก็ถ้าใคร ทำ daily อยู่ประจำวันนะครับ ยังไงก็ได้อยู่แล้วแหละนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ และอีกอันหนึ่งที่อัปเดตก็คือ costume นะครับอ่ะที่ลืมดูเลยเนาะ costume ของซีกและ เซอินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะ ครับ อันนี้ก็จะเป็น costume ของเซอินนะครับ เป็น costume Awake เลยนะ โอ้โห สวยมากครับ โดนแน่ๆครับ คงซื้อทันทีเลยนะ อันนี้นะครับ costume ของเซอินนะครับ บวกเลือด 200 เนาะ โจม 40 และเกราะอีก 20 นะครับ โอเค ต่อไปเราไปดูของซิกกันนะครับ ซีกก็เป็นชุดนี้เลยนะครับ แม่ทัพทมิฬนะครับ มีเลือด โจมและเกราะเท่ากันนะครับ ก็คือ 240 และ 20 นะครับ สามารถซื้อได้และจับจองได้นะครับ ทั้งหมดใช้ 200 ruby นะครับ และอีก 10 โทปาสนะ โอเคนะครับ ตรงนี้มีเวลาจำกัดหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นช่วงของกิจกรรมนี้เนาะ ก็ ใครสนใจนะครับ ก็จัดได้นะครับ มีเวลาอยู่ อ๋อ นี่ครับ มีเวลาอยู่ 14 วันนะก็เวลาของกิจกรรมนี้คือ 14 วันนะครับ ตอนนี้เหลือ 13 วันกว่าๆนะ ก็เข้าไปจับจองกันได้นะครับเนาะ กับชุด Awake นะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับกับการรีวิวซีกและไซอินนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆเนาะที่ได้รับฟังตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ได้รับชมนะครับ วันนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ